สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น EP ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYAA วันนี้จะมาแนะนำและอธิบายเกี่ยวกับรูปแบบใหม่ของวัตถุมงคลที่ทาง CHENYAA สร้างขึ้นมามีทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 ลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่เล็กจิ๋วพลังจักรวาล รูปแบบที่ 2 จี้ลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่พลังครอบจักรวาล และรูปแบบที่ 3 ลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญค่ะ การแบ่งปันแห่งศรัทธาใน EP นี้นะคะ ผู้แบ่งปันจะมาแนะนำและอธิบายถึงรายละเอียดต่างๆและความหมายที่มาของการสร้างลูกแก้วจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่ท่านค่ะ วัตถุมงคลรูปแบบใหม่ทั้ง3รูปแบบที่ทาง CHENYAA จัดสร้างขึ้นใหม่นี้ สร้างขึ้นเพื่อให้ผู้ที่มีศรัทธาในหลวงปู่ดู่ท่านได้บูชาไปและนำไปใช้นำไปเป็นเครื่องฝึกปฏิบัติสวดมนต์ใช้เหมือนพระใช้บันทึกความดีฝึกให้จิตอยู่ในคลื่นบุญให้ได้มากที่สุดและสามารถใช้เป็นเครื่องฝึกให้จิตมีกำลังมีพลังบุญเพิ่มพูนให้ได้ตลอดนั่นเองค่ะกัลยาณมิตรและญาติธรรมท่านใดที่ได้บูชาลูกแก้วจักรพรรดิรูปแบบใดก็ตามหรือพระแก้วทิพย์ของหลวงปู่ดู่ท่านไปแล้วฝึกให้จิตอยู่กับพระฝึกให้จิตอยู่กับหลวงปู่ดู่ท่านให้ได้บ่อยๆนะคะทำให้ได้ตลอดเวลาจะเป็นประโยชน์มากและจะได้รับผลดีต่างๆทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะสิ่งสำคัญเราจะใช้เพียงความศรัทธาที่มีในหลวงปู่ดู่ท่านอย่างเดียวไม่ได้นะคะจะต้องลงมือทำปฏิบัติอย่างจริงจังและตั้งใจจริงๆและทำได้อย่างถูกต้องทำตามคำชี้แนะปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ดู่ท่านถ้าทำได้ถูกต้องจะเกิดผลดีแน่นอนค่ะการกำพระหรือกำลูกแก้วจักรพรรดิหรือกำพระแก้วทิพย์ของหลวงปู่ดู่ท่านที่มีพลังบารมีรวมมหาศาลของหลวงปู่ดู่ท่านอยู่ในลูกแก้วจักรพรรดิหรือพระแก้วทิพย์เมื่อกำพระแล้วสวดมนต์และใช้เป็นองค์ภาวนาพลังงานบารมีรวมของหลวงปู่ดู่ท่านจะไหลเข้าสู่ร่างกายของผู้กำพระหรือกำลูกแก้วจักรพรรดิหรือกำพระแก้วทิพย์ไว้ในมือพลังงานบารมีรวมของหลวงปู่จะไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายพลังงานจะฟอกและปรับธาตุสี่ของผู้กำพระแล้วสวดมนต์แล้วทำสมาธิภาวนาจิตเบาสบายจิตมีกำลังจิตจะใสบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆปัญญา จะค่อยๆเกิดขึ้น ยิ่งถ้าเราปฏิบัติเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ก็จะคิดออกหาทางออกบอกตัวเองได้ สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างดี อย่างมีสติ ชีวิตจะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆได้ค่ะ ผู้แบ่งปันจะขอแนะนำที่มาของลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่เล็กจิ๋วพลังจักรวาลก่อนนะคะ ทาง CHENYAA ได้รับการอนุญาตจากองค์หลวงปู่ดู่ท่าน ให้ทาง CHENYAA สร้างลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่เล็กจิ๋วพลังจักรวาล เพื่อสื่อให้กับกัลยาณมิตรและญาติธรรมทุกๆท่านที่ปฏิบัติตามศาสตร์ตามคลื่นบารมีของหลวงปู่ดู่ท่านได้รับรู้และเข้าใจว่าเราท่านทั้งหลายสามารถมีจิตที่ใสเป็นดวงแก้วได้ทุกท่าน สร้างสมบุญบารมีให้ได้เต็มแล้วจิตก็ใสเป็นแก้วบริสุทธิ์ได้ค่ะ ดวงแก้วใสๆที่เกิดจากการผลิดอกออกผลจากการปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ดู่ท่าน ถึงแม้ว่าดวงแก้วนั้นจะมีขนาดเล็กมากเพียงใดก็ตาม ความใสความบริสุทธิ์ของจิตที่ฝึกปฏิบัติเจริญภาวนาถึงขั้นบารมีเต็มแล้วจิตจะสว่างใสเป็นแก้วเหมือนกับลูกแก้วจักรพรรดิลูกใหญ่ทุกประการค่ะ ขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กแตกต่างกันเพียงขนาดไม่ใช่สิ่งสำคัญนะคะ สิ่งสำคัญอยู่ตรงที่มีใจที่พร้อมจะฝึกปฏิบัติแล้วไปให้ถึงความใสบริสุทธิ์ของจิตไปให้ถึงจิตเป็นดวงแก้วได้อย่างไร สิ่งนี้สำคัญที่สุดค่ะหลวงปู่ดู่ท่านและหลวงตามาท่านได้ชี้หนทางเดิน ชี้แนวทางให้เราท่านทั้งหลายเดินให้ถูกต้องให้ตรงทางแล้ว อย่าปล่อยโอกาสที่หาได้ยากนี้ให้หลุดลอยไป หรือเดินผ่านไปเฉยๆนะคะ ลงมือฝึกลงมือทำปฏิบัติกันให้สะสมบารมีกันไปให้ตลอดต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าชาตินี้ยังไปไม่ถึงจุดหมายสูงสุด ถ้าเราฝึกและปฏิบัติตั้งแต่วันนี้สะสมบุญไว้ สะสมไว้เป็นเสบียงบุญ เพื่อจะได้ทำต่อยอดในชาติต่อๆไปค่ะ ลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่เล็กจิ๋วพลังจักรวาลนี้ ที่ทาง CHENYAA ได้สร้างขึ้นเพื่อให้ผู้เช่าบูชาได้ใช้เหมือนพระ เพราะได้อธิษฐานไว้แล้ว ใช้แช่น้ำ อธิษฐาน ทำเป็นน้ำมนต์ได้ ใช้เป็นสื่อในการปรับภพภูมิได้ ใช้ติดตัวได้สะดวก ใช้กรรมเหมือนกรรมพระได้ค่ะ และมีพุทธานุภาพเท่ากับลูกแก้วจักรพรรดิลูกใหญ่ทุกประการ ขอให้กัลยาณมิตรและญาติธรรมทุกๆท่านที่ได้ปฏิบัติตามศาสตร์ตามคลื่นบารมีของหลวงปู่ดู่ท่าน ขอให้ทุกๆท่านเชื่อมั่น มุ่งมั่นจริงๆ ทำจริง จิตจะเข้าถึงความใสบริสุทธิ์ จิตจะมีความเป็นทิพย์ได้ ถ้าฝึกเจริญภาวนาได้ถึงขั้นสามารถได้แก้ว ได้ดวงทิพย์จากหลวงปู่ดู่ท่าน คือสิ่งสูงสุดของนักปฏิบัตินักสร้างบารมีนะคะ ต่อไปผู้แบ่งปันจะขออธิบายและแนะนำที่มาของการสร้างวัตถุมงคลเป็นจี้ลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่พลังครอบจักรวาล รูปลักษณะของลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่พลังครอบจักรวาล จี้นี้มีรูปลักษณะของลูกแก้วจักรพรรดิลูกใหญ่ แล้วบรรจุลูกแก้วจักรพรรดิเล็กจิ๋วพลังจักรวาลไว้ภายในลูกแก้วลูกใหญ่นะคะ วัตถุมงคลที่เป็นจี้ลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่พลังครอบจักรวาลที่สร้างขึ้นนี้เพื่อเป็นสื่อบอกให้ผู้บูชาได้ทราบว่าลูกแก้วจักรพรรดิลูกใหญ่จะดูแลชี้แนะช่วยเหลือลูกแก้วลูกเล็กให้เดินให้ตรงทางเฉกเช่นเดียวกับครูบาอาจารย์หรือหลวงปู่ดู่ท่านจะดูแลและช่วยเหลือชี้แนะสั่งสอนลูกศิษย์ทุกๆท่านให้สวดมนต์ให้จิตอยู่กับพระรัตนตรัยให้ทำความดีฝึกให้จิตให้อยู่ในคลื่นบุญให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติให้ทำสมาธิภาวนาให้ได้ทุกๆวันสร้างสมบุญบารมีให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ฐานของจิตมั่นคงแข็งแกร่งสามารถพึ่งพาตนเองได้ในที่สุดค่ะหลวงปู่ดู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะใส่ใจดูแลชี้แนะเทศสอนให้ลูกศิษย์ที่มีความศรัทธาต่อหลวงปู่ดู่ท่านจริงๆหลวงปู่ดู่ท่านจะช่วยลูกศิษย์ทุกท่านที่ทำจริงปฏิบัติจริงฝึกกายและใจให้อยู่ในเส้นทางธรรมปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้องตรงทางเมื่อสร้างสมบุญบารมีตามคำชี้แนะตามคำสั่งสอนของหลวงปู่ดู่ท่านแล้วเมื่อจิตเกิดการพัฒนาและก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆจิตจะสว่างด้วยแสงแห่งบุญมากขึ้นเรื่อยๆจิตจะละเอียดมากขึ้นเพราะจิตได้พัฒนาจิตจะมีกำลังและจิตจะเกิดปัญญารู้และเข้าใจทุกอย่างได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริงค่ะเมื่อจิตรู้ตามความเป็นจริงได้จิตจะพัฒนาไปตามขั้นตอนเมื่อปฏิบัติถึงขั้นบารมีเต็มจิตจะใสเป็นดวงแก้วจี้ลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่พลังครอบจักรวาลสามารถห้อยติดตัวได้ตลอดเวลามีพุทธคุณทุกด้านใช้เป็นเครื่องทำสมาธิภาวนาได้ใช้เหมือนพระได้เพราะได้อธิษฐานไว้แล้วใช้กรรมขณะสวดมนต์ได้ใช้เป็นสื่อในการปรับภพภูมิได้ป้องกันภัยได้และสามารถใช้ลูกแก้วแช่น้ำอธิษฐานทำน้ำมนต์ได้และมีพุทธานุภาพครอบจักรวาลเพราะหลวงปู่ดู่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเรียบร้อยแล้วค่ะการที่ทาง CHENYAA ได้สร้างจี้ลูกแก้วจักรพรรดิหลวงปู่ดู่พลังครอบจักรวาลนี้ขึ้นมาเพื่อให้ญาติธรรมและกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่ได้ปฏิบัติตามแนวทางตามศาสตร์ของหลวงปู่ดู่ท่านได้มีกำลังกายมีกำลังใจที่มั่นคงมีความเชื่อมั่นมากขึ้นในการปฏิบัติภาวนาในการสวดมนต์ให้ผู้ที่มีศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่ท่านได้มั่นใจได้ว่าหลวงปู่ดู่ท่านจะช่วยชี้แนะคอยช่วยทุกๆท่านอยู่ตลอดด้วยการให้ปฏิบัติให้ตลอดต่อเนื่องให้นึกถึงพระและหลวงปู่ดู่ท่านให้ได้ตลอดต่อเนื่องผู้ปฏิบัติธรรมจริงจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงทั้งทางโลกและทางธรรมดีขึ้นเรื่อยๆจะเกิดความอัศจรรย์มากมายในชีวิตแน่นอนค่ะสิ่งที่ชัดเจนถ้าจิตได้พัฒนาสูงขึ้นความโลภความโกรธความหลงจะลดลงได้จริงๆการใช้วัตถุมงคลถ้าเราสามารถใช้ได้ถูกวิธีและใช้เป็นใช้ได้ถูกทางก็จะเกิดประโยชน์มากมายและจะได้รับประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมจากวัตถุมงคลที่ทุกๆท่านได้บูชาไปค่ะผู้แบ่งปันจะขอแนะนำวัตถุมงคลรูปแบบใหม่อีกหนึ่งรูปแบบที่ทางCHENYAAได้สร้างขึ้นถวายงานบูชาหลวงปู่ดู่ท่านนะคะรูปแบบที่3ของวัตถุมงคลที่ทางCHENYAAได้สร้างขึ้นมาใหม่คือลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญค่ะกัลยาณมิตรและญาติธรรมทั้งหลายต่างคงทราบกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะว่าพระแก้วคู่บารมีของพระศรีอริยเมตไตรคือพระแก้วแดงและจะขึ้นมาจากเมืองบาดาลเมื่อพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มคือองค์หลวงปู่ดู่ท่านจะเสด็จมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5ในภัทรกัปนี้คือพระศรีอริยเมตไตรทางCHENYAAได้ตั้งจิตอธิษฐานขออนุญาตหลวงปู่ดู่ท่านสร้างลูกแก้วจักรพรรดิที่มีขนาดเล็กลงเพื่อผู้บูชาจะได้นำติดตัวไปได้ทุกๆที่และใช้กรรมเหมือนพระได้เพราะได้อธิษฐานไว้แล้วนั้นและเพื่อความสะดวกถ้าไม่มีพระแก้วทิพย์หรือลูกแก้วจักรพรรดิขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็สามารถใช้ลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยของหลวงปู่ดู่แทนได้ค่ะและสามารถใช้แช่น้ำแล้วอธิษฐานจิตทำเป็นน้ำมนต์ดื่มได้ใช้กรรมแทนพระผงจักรพรรดิได้และใช้เป็นสื่อในการปรับภพภูมิได้เมื่อหลวงปู่ดู่ท่านได้อนุญาตให้ผู้แบ่งปันสร้างลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยหลวงปู่ดู่ขึ้นมาได้ทางCHENYAAได้สั่งทำลูกแก้วที่เป็นแก้วแดงไม่ได้เคลือบสีแดงและไม่ได้เคลือบสารประหลอดจึงสามารถใช้ลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแช่น้ำแล้วอธิษฐานทำเป็นน้ำมนต์ดื่มได้ลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยหลวงปู่ดู่ท่านหลวงปู่ดู่ท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเรียบร้อยแล้วลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ จึงมีพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ กันภัยได้ครอบจักรวาล และทาง CHENYAA ได้นำลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แช่ไว้ในน้ำมนต์พร้อมไปด้วยเรียบร้อยแล้ว ครบถ้วนทุกประการ จึงได้เปิดให้ผู้ที่มีศรัทธาต่อองค์หลวงปู่ดู่ท่าน ได้บูชาลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยหลวงปู่ดู่ท่านได้แล้วค่ะวัตถุมงคลรูปแบบใหม่ทั้ง3แบบของทาง CHENYAA ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงมีพลังพุทธคุณมีพุทธานุภาพอย่างไม่มีประมาณค่ะกัลยาณมิตรและญาติธรรมท่านใดที่ได้บูชาพระแก้วทิพย์หรือลูกแก้วจักรพรรดิรูปแบบใหม่ของทาง CHENYAA ไปแล้ว อย่าเก็บไว้เฉยๆนะคะ ถ้านำติดตัวได้หรือห้อยติดตัวไว้ พุทธานุภาพในลูกแก้วจักรพรรดิและพระแก้วทิพย์จะป้องกันภัยอันตรายต่างๆรอบด้าน และที่สำคัญการที่จะเกิดผลดีตลอดต้องไม่ทิ้งการปฏิบัติภาวนา และทุกครั้งที่ทำสมาธิภาวนา ให้เอาจิตวางไว้ที่พระหรือที่ลูกแก้วจักรพรรดิที่ได้กำไว้ในมือหรือห้อยติดตัวไว้ อย่าภาวนาเปล่าๆนะคะ เพื่อให้พระที่อยู่ในมือกับจิตจะได้รวมประสานกันเป็นหนึ่งเดียว เท่ากับมีพระอยู่ในตัวเรา พลังงานแสงบุญ พุทธานุภาพในองค์พระจะไหลเวียนเข้าสู่ร่างกาย อีกทั้งมีผลมากต่อจิต จิตจะมีกำลัง จิตจะมีความเข้มแข็ง และบุญบารมีจะเพิ่มขึ้นได้อย่างมากมายด้วยค่ะ ถ้าเราใช้พระเป็นจะเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ผู้แบ่งปันแห่งศรัทธา ขอขอบพระคุณ และขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรและญาติธรรมทุกๆท่าน ที่ได้บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ท่าน ที่ทาง CHENYAA ได้สร้างทำงานถวายบูชาหลวงปู่ดู่ท่าน ผู้แบ่งปันขอเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติและนักสร้างบารมีทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านสร้างบุญบารมีได้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ตลอดต่อเนื่องนะคะ ขออนุโมทนาสาธุในบุญทุกประการค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ EP ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYAA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ